วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความรู้อาจมีภาพและเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบมบ้าบา channel นะคะ ก็วันนี้นะคะแบมมากับสูตรนี้พร้อมกับวิธีการเดินเงินของแบมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยจะเป็นยังไงจะใช้ได้หรือเปล่า แต่แบมขอบอกเลยนะว่า สูตรเนี่ยมันใช้ได้ไม่ 100% นะคะ เพราะว่าแต่ละห้องมันต่างกันไป ส่วนซ้ายมือของเราเป็นกลุ่มนำบายนะคะ กลุ่มเด็กล้มโต๊ะกลุ่มนำพาบวกของเรานั่นเอง ซึ่งมีสมาชิก 2,500 กว่าคนนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็สามารถทักหาแบมได้เลย มีทั้งการนำมีทั้งวิธีการเดินเงินและสูตรต่างๆนะคะ มาค่ะ เราจะ เปลี่ยนชิปนะ เพราะว่าเรามาพิสูจน์สูตรแล้วก็เดินเงินนะคะ ถึงแบมจะทุนเยอะนะ แต่ว่าแบมจะขอลงน้อยๆนะ เพราะว่าเรามาพิสูจน์สูตรให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะ ตอนนี้ชนะได้6แต้ม จำได้หรือเปล่าว่าชนะ6แต้มลงฝั่งไหน เดี๋ยวขอเลือกห้องอีกรอบนะคะ ชนะ6แต้มลงฝั่งน้ำนะคะ ลงที่เดิม มีใครจำได้ไหม จำไม่ได้ขึ้นไปดูต้นคลิปนะคะ มา ตรงนี้นะ เอาไว้ดูตรงนี้นะว่าไพ่มันออกอะไรนะคะ เฮ้ย เรา7และสวย ไม้แรกถูกมาแล้วนะคะทุกคน ไม้แรกถูกมาแล้วนะ ทีนี้เราชนะด้วย7แต้ม 7แต้มให้แทงฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่าคือใจแบมอะ อยากไหลน้ำนะ ใจแบมอยากไหลน้ำนะ แต่ว่า เราต้องทำตามสูตรไปนะคะ เดี๋ยวเราจะแทงฝั่งตรงข้ามก็คือแดงนะคะ2 6 4 8 แทงฝั่งเดิม 1 3 5 7 9 แทงฝั่งตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างนี้เราเล่นตามสูตรนะ แบมจะเดินเงินครั้งละ200นะคะ ชนนะคะทุกคน ชนนี่คือต้องแบบว่ารอนะ ถ้าชนเราต้องรอนะคะ ถ้าชนเราต้องรอนะคะ เดี๋ยวตานี้เราจะยังไม่ลงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่เขาจะออกอะไร ใครที่อยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากได้สูตรทักหาแบมได้เลยนะ อ้าวชนอีกแล้วทุกคน ชนอีกแล้วนะคะ โอ้โหเสียเวลามาก คลิปยาวกว่าเดิมอีก ไม่เป็นไรเราจะรอนะ เพราะว่าเราจะเล่นตามสูตร เราจะเล่นตามสูตรนะคะทุกคน ถ้าเสมอมันมาต่อน้ำหัวน้ำแบบเนี้ย ใจแบมมาอยากลงน้ำนะ แต่ว่าตามสูตรเราก็จะรอนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นตามสูตรเป๊ะๆก็คือต้องรอ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าปกติแบมเล่นอะแบมจะไปน้ำนะไม้เนี้ย ใครที่อยากเข้ากลุ่มน้ำอยากให้แบมนำให้ หรือว่าอยากจะเข้าไปเอาสูตร หรือว่าอยากจะ ใช้วิธีอยากจะรู้วิธีการเดินเงินอะไรแบบนี้ ก็สามารถเข้ากลุ่มทักมาหาแบมได้เลย จะทักเฟซทัก IG ทักไลน์ทักได้เลยนะคะ โอ้เห็นไหมน้ำจริงๆด้วยไหลน้ำจริงๆด้วย แต่ไม่ได้ลงเงินนะคะทีนี้เรามาดู9แต้ม13579แทงฝั่งตรงข้ามนะคะ แต่ว่า มันให้แทงฝั่งตรงข้ามนะแบมจะแทงฝั่งแดงนะคะ แต่ว่าใจแบมอะอยากไหลน้ำนะ <laughs> ถ้ามันมาไหลแบบนี้เนี่ยเราก็ ลงตามไหลก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราจะเล่นตามสูตรนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตามสูตรเป๊ะๆเนี่ย จะถูกกี่ไม้ผิดกี่ไม้ แล้วก็อย่าลืมเดินเงินแบบถูกต้องด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสังเกตไหมว่าแบมลง200ตลอด เดี๋ยวถ้าแบมผิดเนี่ยแบมจะลงทบนะคะ ฝั่งนั้น7เห็นไหมไหลน้ำจริงๆด้วยนะไหลน้ำจริงๆด้วย ตอนนี้สูตรผิดมาแล้ว1ครั้งถูก1ครั้งนะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะ7แทงฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่าแบมขอแบบว่าขอลงเองแล้วกันนะชอบน้ำนะคะขอลงเองตาหนึ่งนะไม่ขอไม่ตามสูตรเพราะว่าอยากไหลน้ำนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่าแบมลงเงินทบนะคะ เพราะว่าตาทุกครั้งที่แบมลงแบมลง200แต่ถ้าทุกครั้งที่แบมผิดเนี่ยแบมจะทบขึ้นมาบวกเพิ่มอีกไม้หนึ่งก็เป็น400นะ เดี๋ยวเรามารุ้นกัน มาเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะทุกคน เราจะทบสวยหรือเปล่าข้อดีของการทบจะทำให้เราได้เงินที่เสียไปคืนและได้กำไรด้วยนะคะโอ้โหสวยเลยค่ะแบบนี้ป๊อก9ไปแล้วนะคะ ถ้า9ให้แทงฝั่งตรงข้ามนะคะสูตรมันบอกให้ไปแดงนะคะ เพราะเราชนะด้วย9เราต้องแทงฝั่งตรงข้ามนะ แต่ขอไหลน้ำต่อนะ <laughs> ขอแบมไหลน้ำต่อนะคะ ไม่ยอมเชื่อฟังอ่ะไม่ยอมเชื่อฟัง <laughs> ไม่ยอมเชื่อฟังสูตรแต่แบมอยากจะไหลน้ำต่อนะคะขอไหลน้ำต่อหน่อย เดี๋ยวมารอดูนะเดี๋ยวมารอดูนะ เอ๊ะ ตัดไม้นี้แน่เลย โอ้โห ถ้าเราเชื่อสูตรนี้ก็คือสูตรบอกถูก2ครั้งเลยนะ ผิด1นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแบมลงเงินทบต่อนะ ทีนี้ชนะด้วย7นะคะ ชนะด้วย7ให้แทงฝั่งตรงข้ามนะคะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะไปที่น้ำนะ ทบเงินไป400เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว สูตรนี้จะดีหรือเปล่า มาครับ เปิดไพ่เลยค่ะ 5มา เฮ้ย สวยแล้วเนี่ย 8แล้วเนี่ย โอ้โห สวยค่ะทุกคน เป็นการทบเงินที่สวยนะคะ อันนี้สูตรบอกนะ ถ้า8นะคะ 8ชนะด้วย8แต้มแทงฝั่งเดิม เราจะลงน้ำที่เดิมเลย เราจะลงน้ำที่เดิมเลยนะคะ ทุกคนลง200เหมือนเดิม ดูประวัติการเล่นนะ ตอนนี้เราถูกมาแล้ว3ไม้ผิด2เดี๋ยวมา เล่นต่อ เล่นต่อ ตอนนี้ถูก3ผิด2เฮ้ย โอ้โห สวยค่ะทุกคน เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติการเล่นนะคะ เราถูกทั้งหมด 1 2 3 4 4ไม้ ผิดแค่2 โอเคอยู่นะ แล้วก็ใช้วิธีการเดินเงินแบบนี้เห็นไหมว่าเราได้กำไรนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะว่าแบมได้กำไรนะ ดูนะคะ ถูก1 ถูก2 ถูก3 ถูก4เท่ากับแบมได้กำไรนะทุกคน เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ได้กำไรไปทั้งหมด800บาทนะคะ ใช่ไหม เราลงมาแล้ว200ได้เท่านี้ก็โอเคนะคะ อันนี้มาลองสูตรให้ดูเฉยๆ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ